เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย สืบไปชั่วกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทปูน cement นครหลวงจำกัดมหาชน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ INSEE Insight ครับ กับทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของ Conwood นะครับ และก็ผู้ที่นั่งอยู่ข้างๆผมในขณะนี้คุณธวัชชัยผิวครามครับ คุณธวัชชัยเป็นผู้จัดการบริการเทคนิค
ครับ
นะฮะภาษาอังกฤษก็คือ Application Solution Manager นั่นหมายความว่าเอ่อเขาเป็นคนที่มักจะหา Solution อะไรใหม่ๆให้กับผู้ใช้ Conwood นะครับ
ครับ
จะได้ไม่ซ้ำซากจำเจ
ครับ
นะฮะ
ครับ
มีไม่จำเป็นว่าไม้ออกมาแบบนี้เฉพาะชนิดนี้จะต้องใช้ทำอย่างนี้เท่านั้น
ครับ
เรื่องที่จะให้ท่านได้ชมวันนี้นะครับที่คุณธวัชชัยเตรียมมานะฮะท่านลืมภาพที่ท่านเคยคุ้นเคยกับ Conwood ของเราเนี่ย
ครับ
นะฮะในอดีตไปก่อน นะครับอันนั้นเป็น basic แล้วครับ
ครับ
วันนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นจะเป็นการประยุกต์ประยุกต์ได้ขนาดไหนอย่างไรบ้างนี่แค่เรียกน้ำย่อยท่านผู้ชมก่อนนะ
ครับ
นะนับจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวก็จะทยอยมีตอนต่อๆไปนะครับเอามาให้ท่านชมอีกเยอะเลยนะครับอ่ะงั้นคุณธวัชชัยเราเข้าเรื่องกันเลยนะอ่านะครับนี่คือหัวข้อที่คุณธวัชชัยจะคุยกับพวกเราในวันนี้นะครับการประยุกต์ใช้
ได้เลยครับ
ไม้ Conwood ครับนี่ฮะโดยธวัชชัยผิวครามนะฮะนี่ผู้จัดการเทคนิค ผู้จัดการเทคนิคการติดตั้งอ๋อนี่ถ้าถ้าภาษาอังกฤษเราใช้คำนี้ฮะ
ครับ
ผู้จัดการเทคนิค
ครับดูแลทั้งหมดเลยในเรื่องของวิธีการติดตั้ง
บท น่า
ครับ
นี่นี่นี่เอา
รวมถึงขั้นตอนในการประยุกต์ประยุกต์ใช้ครับ
ครับผมนะฮะคือไปหน้างงหน้างานหมดเลยแหละ
ได้หมดเลยครับครับ
ได้หมดเลยแล้วก็เกิดอยากจะประยุกต์ตอนนั้นเดี๋ยวนั้น <coughs> ขอให้บอก
เราทำได้
คือคุณเป็นคนที่ชอบพลิกแพลงอะไรพวกนี้หมดอย่างแน่นอนเลย
ใช่ครับ แน่นอนครับ
มองในมุมที่คนอื่นเขาไม่มองกัน
ใช่ครับ
เอานะมาเดี๋ยวลองดูครับว่าเรามีภาพอะไรยังไงให้ดูกันบ้างนะครับ
ครับ
เริ่มต้นตรงนี้ก่อนเลยครับเชิญเชิญคุณธวัชชัยครับคุณเอครับ
ครับ ครับ
ชื่อเอใช่ไหมครับชื่อเล่นผมเรียกผมเรียกคุณเอเลยนะ
ครับชื่อเล่นครับ คุณครับ
อ่ะมาครับดูครับ นี่ฮะ
นะครับ
อืม
อันนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราหนีหนีจากกรอบเลย
นะ ฮะ ครับ
นะครับวันนี้เนี่ยพอเอ่ยเอ่ยถึงเรื่องของไม้เชิงชาย
อืม
นะครับทุกคนก็จะคิดว่าต้องอยู่ด้านปลายของชายคาแต่วันนี้เปลี่ยนไปแล้ว
ฮะ ฮะ ครับ เป็นไงล่ะนี่ครับเห็นไหมฮะ
นะครับ
อย่างที่ผมบอกเนี่ยครับท่านลืมลืมภาพ basic ของ Conwood ทั้งหมดไปเลยนะฮะเห็นเชิงชายไหมครับมาเป็นลักษณะแบบนี้ไปเลยนะครับนี่เน้นตกแต่งแล้วนะฮะ
ครับ ครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของไม้ระแนง
ฮะ ครับ ฮะ
นะครับปกติแล้วเนี่ยหน้าที่ของไม้ระแนงนะครับ
ครับ ฮะ
จะอยู่ใต้ฝ้า
ฮะ ครับ
นะครับอยู่ใต้หลังคา
ฮะ ครับ
ด้านบนของชายคานะครับแต่วันนี้เปลี่ยนไปแล้ว
ฮะ ฮะ ครับ
วันนี้นำมาตกแต่งครับเป็นในเรื่องของ
ฮะ ฮะ
ผนังบ้าง
ครับ
นะครับหรือหน้าต่างก็ได้
ครับ
นะครับ
นี่เห็นไหมฮะนะฮะนี่นะครับอันแรกก่อนนะฮะนี่นี่แค่เริ่มต้นนะท่านผู้ชมมีอีกมีอีกครับนี่ชึบนี่ต่อไปดูเนี่ย
ครับ ครับ อืมครับ อันนี้ชื่อชื่อผลิตภัณฑ์นะครับชื่อผลิตภัณฑ์ก็คือ
เป็นไงเนี่ยฮะ ฮะ ผนังบางใบ
ไม้ ครับไม้ผนังบางใบ
ฮะ ครับ
นะครับโดยปกติเราครับไม้ผนังบางใบอันนี้ครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะอยู่ภายในภายนอกของตัวอาคาร
ฮะ ฮะ ถูกฮะฮะ
นะครับพออยู่ภายนอกของตัวอาคารเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย
ฮะ
คนที่อาศัยอยู่ภายในบ้าน
ไม่เห็นนะ
หรือทำกิจกรรม
ครับ
หมดสิทธิ์ที่จะเห็นจะต้องออกไปอยู่นอกบ้านเสมอ
ใช่ ครับ
แต่วันนี้เปลี่ยนใหม่
ฮะ
นะครับไม้ผนังบางใบอันนี้ครับจะเข้ามาอยู่ในมุมของบ้าน
ฮะ ครับ
นะครับซึ่งเราจะสังเกตดูได้ว่าจะมีเก้าอี้
ฮะ ฮะ ครับ
มีผลไม้หรือมีหนังสือ
อ่ะ
นะครับเอาไว้
ฮะ ครับ
ยามผ่อนคลาย
ครับ
นะครับก็จะได้เห็น ได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด
ครับ
นะครับ
วางจะวางของวางตกแต่งอะไร
โอ้ได้ทั้งหมดเลย
ว่าไปเลยเห็นไหมสวยไหมฮะ
ครับ นะครับ
นี่ก็เป็นการประยุกต์นะฮะ
ครับ
ครับผมอ่าดูต่อไปครับ
อืมอัน
โอ้โหดูนี่ดิ
นะครับ บ้านหลังใหญ่เนาะ
ฮะ
ครับ
นี่ฮะ
นะครับ
อันนี้เอาไม้อะไรมาทำไม้ระแนงอะฮะ
ครับส่วนด้านหน้าครับเป็นลักษณะเหมือนกับแผงบังตา
ฮะ ครับ
นะครับโดยใช้ผลิตภัณฑ์นั่นคือในเรื่องของไม้ระแนง
ฮะ
นะครับนำมาติดตั้งเนี่ย
ครับ
เวลาติดตั้งปุ๊บเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของบ้านหลังนี้ครับประหยัดพลังงาน
ฮะ ครับ
นะครับแสงแดดเนี่ยเวลาเข้าสู่ตัวอาคารเนี่ยครับก็จะมีความร้อนมาก
ฮะ ใช่
นะครับถ้าเกิดมีอะไรที่มาบังแสงแดดสักนิดนึงนะครับก็จะทำให้บ้านหลังนี้
ฮะฮะ ครับ ฮะ
เย็นขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้พลังงานน้อยลง
อืมเนี่ยเอาง่ายๆนะครับอย่างสมมุติว่าเรายกตัวอย่างว่าบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับด้านเนี้ยนะฮะคือด้านทิศตะวันตกอ่ะสมมตินะเขาหันทางทิศตะวันตก
ครับ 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 ครับ
ตั้งแต่ประมาณสักบ่ายโมงเรื่อยไป
ครับ
บ่ายโมงกว่าๆหน่อยบ่ายโมงครึ่งสองโมงนะฮะ
ครับ
สามโมงสี่โมงโอ้โหตอนนั้นนะแดดยิงเข้ามาเนี่ยนะครับ
ครับ เปรี้ยงเลย
เปรี้ยงเลยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ห้องตรงนี้ด้านฝั่งนี้เนี่ย
ครับ
ต้องเปิดแอร์
ใช่ครับ
ต่อให้มี ventilation ระบายนะครับเปิดพัดลม สองสาม ตัวก็จะเอาไม่อยู่
ทุกอย่างต้องทำงานหนัก
หนักหนักครับนี่เราเอามาบังตาเลยนะฮะตรงนี้หายไปเยอะ
ครับหนักมาก นะครับเป็นการประยุกต์ใช้เลย
หายไปเยอะ
หายไปเยอะครับ
ฮะฮะห้องเย็นไปเยอะเลยนะผมผมบอกได้เลยฮะแอร์เคยเปิดยี่สิบสี่
ใช่ครับ ครับ
นะเพื่อจะให้สู้กับแดดข้างนอกไหวนะฮะมีตรงนี้มาบังเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ยี่สิบห้า
อ่าประ
ยี่สิบหก
ประหยัดพลังงานครับ
ไหวนะจริงจริงๆนะครับอ่านี่อันนี้ก็อันหนึ่งนะฮะ
ครับ
อ่าครับดูครับดูภาพต่อไปครับมีให้มีให้เลือกอีกเยอะครับฟึบเฮ้ยผมคุ้นมากเลยที่เนี่ย
ครับ อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ที่ เฮ้ยเพลินวาน
น่าน
เนอะ
นะครับ ทางไปหัวหิน
ครับ
นะครับ
ฮะ
นะครับ อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว พอเห็นภาพนี้ทุกคนก็จะรู้จักทันทีนะครับวันนี้ครับเราเห็น
เอา ดูสิใช้ไม้
นะ
Conwood
<laughs> สวยงามครับ
แหมผมทำไมไม่พูดถึงตอนนั้นเนาะไม่รู้มาก่อนเดี๋ยววันหลังผมไปไหนผมจะโทรถามคุณหมวยก่อน
ครับ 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 <laughs> ครับ
ว่าว่าว่ามี Conwood อยู่ตรงโอ้นี่นี่ผมจะบอกเลยนะ
ครับ ครับ
ฝั่งนี้เลยเนี่ยนะขวามือท่านผู้ชมเลยเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยผมนั่งคุยกับคุณก้อยเนี่ยเจ้าของเนี่ยคุณภัทราสหวัฒน์เนี่ย
อ๋อครับ
คุณแม่คุณก้อยด้วย
ครับ
แล้วก็แล้วก็พี่ใหญ่ภัทราศิลาอ่อนพอดีก็ชื่อเดียวกันก็ไปด้วย
ครับ ครับ
เนี่ยนั่งกันอยู่ฝั่งนี้เลยเนี่ยครับ
ครับ
โอ้โหตายมาถ้าวันนั้นนะผมจะได้พูดสักนิดนะ
อือหือครับ
อ่าคุณก้อยนี่นี่นี่ของ Conwood นะครับอืม
ครับ อันนี้เนี่ย
ฮะ
ผลิตภัณฑ์นะครับ
ฮะ
จะมีสองแบบนะครับ
ครับ
แบบแรกครับ ตรงบริเวณที่พิงหลัง
ที่พิงฮะฮะ
นะครับ ที่พิงด้านหลังเนี่ยครับอันนี้จะเป็นไม้ตกแต่งพื้น
ฮะ ครับ
นะครับ ส่วน
เฮ้ยเอามานั่งเอาไปเป็นเป็นพนักพิงฮะ
ส่วนม้านั่งครับม้านั่งเป็นไม้พื้นหน้าสิบสองครับ
ฮะ แข็งแรงไม่ต้องห่วงเลย
โอ้เลอะความแข็งแรงนี่ปลอดภัย
โอ้ย พนักพิงไม้
ครับ
<laughs> เอาไม้ตกแต่งพื้นเนี่ยนะมาเป็นพนักพิงโอ้สบายมากครับ
ครับ นะครับ ครับ
เอ้เก๋
ดูแล้วสอดคล้องกับบรรยากาศ
ครับ
นะครับ
ฮะฮะ
เรื่องของอายุการใช้งานนี่เลิกคุยเลย
อืม
ยาวนานแน่นอน
ลืมฮะ
นะครับใช้จนลืมซื้อครั้งเดียวอะครับ
เออ
แล้วจบเลย
<laughs> ดีจังเลย
นะครับ เพราะอันนี้ทำมาจาก
ฮะ
cement
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงสภาพเนี่ยครับ
ครับ
เจอปัญหาเรื่องของฝน
ฮะ ครับ
เจอปัญหาเรื่องของแดด
ไม่ต้องกลัวเลย
นะครับ อันนี้หายห่วงเลยครับ
ครับครับตรงตรงตรงนี้โดนแดดโดนฝนจริงนะครับอย่างอย่างแดดก็เวลาโดนก็โดนเต็มเต็มเลยฮะตรงนี้เพราะว่าชายคาเขายื่นออกมาตรงนี้ไม่ถึง
ครับ ใช่ครับ
นะครับนะครับฮะฮะอ่ะดูดูฮะโอ้นี่ที่เพลินวานเลยนะฮะดูภาพต่อไปนะฮะ
ครับ
ครับ
นี่
นี่นี่
ครับ
เฮ้ย
สวยงามครับ
โอ้นี่นี่นี่ Conwood
ครับ
Conwood อ่ะอันนี้
อันนี้เป็นลักษณะผนังที่โปร่ง
ฮะ
โดยการนำไม้หน้าสองนิ้วอะครับมาประยุกต์ใช้
ครับ อ๋อ
นะครับ ภาษาช่างเขาเรียกแบบว่าตีขัดแตะ
ฮะ มาขัดแตะ
ครับ ด้านนอกก็อีกมุมหนึ่ง
อ๋อ
ด้านในก็อีกมุมหนึ่งนะครับด้านนี้ครับสามารถที่จะ
ครับ ครับ
อากาศไหลผ่านได้ตลอดเวลา
ฮะ ฮะ
นะครับ
แน่นอนแน่นอนฮะ
ห้องนี้หรือมุมนี้ก็จะไม่เกิดกลิ่นอับให้เราเห็น
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็สวยงามครับหลังนี้
โอ้ดีนะดีนะนี่คือทาสีขาว
ครับ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมไปทาสีอื่นก็ได้นะสุดแท้แต่ท่านอยากจะให้บ้านท่านเอ่อเป็นสีไหนอะไรยังไง
ใช่ใช่ครับ ครับ
นะฮะขัดแตะแบบนี้เนี่ยนะครับสีที่เปลี่ยนไปเนี่ยความคลาสสิกต่างกันเลยนะ
ใช่ครับ ถ้าวันนี้ผ-ผนังด้านนี้เนี่ยวันนี้เป็นสีขาว
อ่า ครับ ครับ
ลุคที่เกิดหรือภาพที่เห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นโมเดิร์น
ครับ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันวันนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล
ครับ อ่า
อ่า
ใช่ใช่ใช่นะท่านจินตนาการดูนะ
นะครับ
โอ้ได้เลยฮะเนี่ย
มุมนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นลักษณะคันที่
เมื่อ
คันที่เล็กๆอ่าครับ
อ่า อ่าฮะ
ก็จะสอดคล้องนะครับ
โอ้โหเก๋เก๋เก๋อันนี้คือเอามาประยุกต์เลยนะฮะอ่ะขอดูต่อครับ
ครับ
ฟึบเฮ้ย
นี่
โห
นะครับ
นี่เรา
อันนี้ไม่ไม่ใช่อาคารแต่เป็นกำแพง
นี่เรา ฮะ
นะครับ หรือเราเรียกว่ารั้วนั่นเอง
ครับ
นะครับ รั้วนี้ครับมีความสูง ตึกประมาณสามชั้นนะครับ
เกือบสิบเมตรอ่ะรั้วเนี่ยตีซะนะ
ครับ ครับประมาณนั้น
ฮะฮะฮะครับผม
นะครับ โดยใช้ไม้หน้าสามนิ้วเราเนี่ยครับลักษณะตีเว้น
ครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ
ฮะ
ระยะในการเว้นเนี่ยเว้นประมาณแค่สอง สองนิ้วครับ
ครับ
นะครับ
โอ้
นะครับ
นี่นะ
ครับ
ก็ก็ถ้าสมมติว่ามันจะเป็นระยะห่างของตึกอ่าตึกหนึ่งกับอีกตึกหนึ่งเนี่ยนะฮะไอ้นี่ก็กั้นสวยไปเลยฮะ
ครับ ใช่ครับคือป้องกันสายตาที่มองเข้ามาผ่านเข้ามา
ฮะฮะ อ่ะ เรื่องเรื่อง privacy เรื่องความเป็นส่วนตัวอะไรเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เก๋อันนี้เก๋โอ้โหนี่ทำขึ้นไปสูงกันนะ
ครับ ครับ
ครับนะใช้ไม้ระแนงนะอันนี้นะฮะ
ครับ
ระแนงหน้าหน้าสาม
หน้าสามนิ้วครับ
ครับผมอ่าต่อครับมี อันนี้ตรงไหนฮะ
ครับ
ไอ้ที่นั่งนั่นเหรอฮะ
ใช่ครับ วันนี้เราเปลี่ยนแล้วนะครับ
ฮะ
คิดนอกกรอบ เอาเราเอาไม้
ครับ
ไม้พื้นหน้าสิบสองเราเนี่ยครับลูกค้าเนี่ยก็เอานำมาติด
ครับ
เป็นลักษณะเหมือนกับที่นั่ง
ครับ ขัดมันลงสีเหมือนอย่างกับเป็นชะแลกนี้นะฮะ
ครับ เอี่ยมเลยเอี่ยมเลยอะครับ
โอ้ย
นะครับ ลุคที่ออกมาก็จะการบ้านก็จะมีเพิ่มเราเรียกว่า
ฮะ
คลาสสิก นะครับ
ใช่ฮะ
คลาสสิกมาก
ครับ
นะครับ
เมื่อกี้ผมยังมองเผลอมองไปที่พื้นก่อนเลย <laughs> ผมผมอ๋ออันนี้เอาไม้พื้นนะ
<laughs> นะครับ เหมือนเหมือนไม้ครับ เหมือนไม้ทำสีออกมาแล้วเนี่ยเป๊ะเลยนะครับ
เออครับเอาไม้พื้นขึ้นมา
เวลาใครมาเยี่ยมบ้าน
เออ ครับ
ก็จะเห็นรู้เลยว่าอ้าวนี่คือไม้
ฮะแล้วก็
แต่จริงๆแล้วเป็นไม้ Conwood
แล้วทาสีสีไม้แดงตรงนี้เลยนะเพื่อนเพื่อนฝูงมาถึงโอ้โหเองนี่
ครับ ใช่ครับ
รสนิยมดีนะ
อ่าครับ
โอ้โหนี่แพงไม่ได้ค่าไม้เลย
อ่าค่าไม้ครับ
ใช่ไหม จะขนาดนั้นเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวครับพักก่อนพักก่อนโฆษณาครั้งที่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยคุณธวัชชัยต่อสักครู่ครับ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน Conwood มีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับ อยู่กับคุณธวัชชัยผิวครามครับ คุณธวัชชัยเป็นผู้จัดการบริการเทคนิคนะฮะ
ครับ
แต่เมื่อกี้นี้ถ้าสำหรับกับการนำไม้ Conwood ไปประยุกต์เนี่ย
ครับ
คุณคุณตำแหน่งคุณเป็นอะไรนะ เป็นผู้จัดการเทคนิคติดตั้งอะ
ใช่ครับ
เหรอฮะใช้คำนี้เลยนะฮะ
ครับใช่ครับ
ผู้จัดการมีบริการไม่มีคำว่าบริการไหม
ไม่มีครับ
ผู้จัดการเทคนิคติดตั้ง
เทคนิคครับ
มันก็ใช่แล้วนะครับตรงเลยนะฮะ
ครับ
เพราะรูปที่ทยอยคัดสรรมาให้ดูเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมีมากกว่านี้อีกนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าวันนี้ด้วยเวลาที่มีเนี่ยผมคิดว่าเราเราคงชมได้อีกประมาณสักสัก
ครับ ครับ
เจ็ดแปด ภาพถึง สิบ ภาพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ผมจะขอทาง Conwood เอามาเสนอมากกว่านี้อีกนะ
ครับยินดี
คุณธวัชชัยเขามีอีกเป็นกระตักเลยนะฮะอ่ะเชิญดูภาพต่อไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
นี่ฮะ โอ้โหนี่ก็
อันนี้เป็นดาดฟ้า
สวยอะ
นะครับ เป็นดาดฟ้า
ครับ
นะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานั่นคือไม้สองนิ้ว
ครับ ฮะ
นะครับนำมาติดตั้งนะครับ
ครับ
เป็นลักษณะเหมือนกับกระถาง
ฮะ
นะครับ ดัด
ดูดีเลยแหละ
ครับ ลองคิดสภาพว่าอีก อีกสัก
ฮะ
สี่ห้าเดือนต้นไม้นี่ก็จะสูงใหญ่ขึ้นมา
อ่ะ ฮะ
นะครับ
ฮะ
ภา- ภาพนี้ก็จะแบบโอ้โหติด
ฮะ
ติดใจเลย
ครับมันก็จะเริ่มสูงขึ้นมานะครับ
นะครับ
อาจจะมีบางส่วนย้อยลงมาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
นะแล้วท่านก็ดูแลมันได้ปกติแล้วไม่ต้องกลัวไม้เม้ยมันจะผุเลยนะครับเพราะมันเป็น
ใช่ครับ
Conwood ผุไม่ได้
ใช่ครับ พอมีต้นไม้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คิดถึงว่าต้องเวลารดน้ำ
นะ ฮะ
นะครับถ้าเป็นไม้ธรรมชาตินี่ก็อายุการใช้งานก็จะสั้นแล้ว
ครับ ใช่
นะครับ
ครับเพราะไม่ไม่นานจะโก่งงอแล้วก็ผุ
แต่ถ้าเกิด ไม่นานโกงงอ แล้วก็ปลวกก็จะกินละ
ครับ
เพราะมีความชื้นแต่ถ้าเกิด
ใช่ครับ ถูกครับ ฮะ
เป็นไม้ Conwood ปุ๊บสิ่งต่างๆที่เราพูดมาเมื่อกี้นี้
ครับ ฮะ
ตรงกันข้ามหายหมดเลย
อ่า ตามสบายเลยครับท่านจะรดน้ำไปให้มากน้อยแค่ไหน
ครับ ใช่ครับเอาเลี้ยงปลวกได้เลย
ยังไงก็ได้
แต่ปลวกอดกินนะ <laughs> ครับ
อ่าฮะ <laughs> นะนี่นี่นะครับ อันนี้ก็คือ
ครับ
เอ่อใช้เอ่อน่าจะเป็นบนดาดฟ้าฮะใช่ฮะสำหรับ
ใช่ครับเป็นดาดฟ้าครับ
น่าจะดูสวยต่อเนื่องมาเลยนะฮะท่านผู้ชมดูมองลึกไปถึงในด้วยนู่นนะครับ
นะครับ ครับ
ครับผมอ่ะมาครับต่อครับ
ครับ
นี่อันนี้
อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีการครับ
นี่ร้านอาหารด้วยเนี่ย
ของสำหรับลูกค้าครับ ใช่ครับเป็นร้านอาหาร
ร้านอาหารนะมีป้ายวาเล่อยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
อันนี้เราใช้ลูกค้าครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
ครับ
สามสี่ ผลิตภัณฑ์
ครับ
นำมาติดสลับกัน
ครับ
นะครับ เพื่อให้เกิดมิติ
อ๋อ
ถ้าเราไปดูใกล้ๆอะครับ
โอเคผมก็ดูดูอยู่อ่าฮะ
มิติก็คือบาง บาง บาง
อืม
สินค้า เช่น ยกตัวอย่างครับ
ฮะ ฮะ
ไม้ ไม้ เอ่อ ไม้ระแนงสามนิ้ว
อ่ามีระแนงสามนิ้วครับ
นะครับ มีระแนงสามนิ้ว มีไม้พื้นมั่งนะครับ
ฮะ มีมีบัวพื้นด้วยเหรอนั่นน่ะ
ใช่ครับ มีบัวพื้นนะครับ
โอ้โห
มีบัวพื้นบ้าง
ฮะฮะ
นะครับ มีไม้หน้าสองนิ้วด้วย
ครับ
นะครับ มีบางใบด้วย นะครับ
มีผนังบางใบด้วย
ใช่ครับ นี่
เออ
ติดสลับไปสลับกันมาครับ
เออ
อีกหนึ่งบรรยากาศ
เนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องให้เขาเรียก
นะครับ
think out of the box เลยนะครับหลุดนอกกรอบไปเลยอย่าเอาภาพผลิตภัณฑ์ของเราแบบดูธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ยนะครับมันก็จะคิดอยู่ได้แค่ตามชื่อนะฮะแล้วก็คิดว่าวัตถุประสงค์ในการใช้งานก็จะสอดคล้องกับชื่อไม่ใช่เลย
ครับ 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 ใช่ครับ
ท่านดูเนี่ยดูดูเนี่ยดูดูเข้ามาเรียงแบบนี้ดิฮะ
ครับ
โอ้ไอเดียบรรเจิดจริงๆนะอืม
คิดนอกกรอบ
ครับ
ครับ
ได้เลยครับอ่ะไหนดูต่อเลยครับนะฮะอุ้ย
นี่
โอ้โหนี่สวย
ครับ ครับ
ฮะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์คือไม้พื้น
ครับ ไม้พื้นฮะ
นะครับไม้พื้นหน้า สิบสอง นะครับ
อย่างอย่างอันใหญ่เลยแหละครับอันนี้ฮะ
รุ่น ดี สาม
ครับ
นะครับชื่อบอกแล้วว่าเป็นไม้พื้น
ฮะ ฮะ ไม้พื้น
แต่วันนี้กลับกลายเป็นรั้วแล้ว
ฮะ ครับเป็นประตูเลื่อน
นะครับ ครับ เลื่อนไปเลื่อนมาได้
ฮะ ครับ
นะครับ ในขณะเดียวกันครับ เรื่องของความแข็งแรง อันนี้สุดยอดเลย
ครับ
นะครับ
ฮะ แน่นอนคือคือคือแข็งแรงเลย
ครับ
ฮะวิ่งชนไม่ได้ฮะ เจ็บ
เจ็บแน่นอน
<laughs> ครับ
<laughs> นะครับ
เออเออนี่ฮะนี่ฮะ
ครับ
ใช้ไม้พื้นมาทำท่านดูดิฮะอ่ะต่อดีครับมี
นี่
โอ้โห นี่เอาระแนงมาทำอะไรเอ่ยทำซุ้มเหรอ
นะครับ นะครับ อันนี้เป็นซุ้มทางเข้า นะครับ ไม้ระแนงของเราก็คือไม้ระแนงหน้าสามนิ้วนั่นเอง นะครับ พอมาติดตั้ง
อ๋อ
นะครับบนโครงเหล็ก
อ๋ออ๋ออืมอืมครับครับ
แล้วก็ใช้วิธีการย้อมสี
อืม
ให้เหมือนไม้
โอ้โหสวยฮะสวยสวยอันนี้สวยมาก
ครับ
ครับเนี่ยจอดรถข้างใต้นี้ก็ได้ฟืบนะฮะวิ่งมา
ได้ครับ ครับ
เออ
สวยงามครับ
ครับครับ
เหมือนไม้
ฮะ
นะครับ ถ้าลักษณะของไม้ธรรมชาติถ้าอยู่แบบนี้ครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าไม่ไม่นานครับ ก็จะเกิดการบิดการโกง
ฮะ
และสุดท้ายก็เป็นอาหาร
ครับ
ของปลวก
อ่า
แต่วันนี้ครับอยู่
ไม่มีทางอันนี้อยู่ไงอยู่งั้นเลยครับ
จบเลย ครับ
อยู่ยังไงอยู่งั้นเลยแล้วก็ไอ้ตรงตัวเสาค้ำสามตัวนั่นก็ใช้ของเรานะฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช้ทั้งหมดเลยครับ
คือประกบบนเสาคอนกรีตอีกทีหนึ่ง
เป็นเป็นเสาโครงเหล็ก
อ๋อเป็นเสาคอนกรีตอ่ะโอเคโอเคโอเคฮะ
เป็นโครงเหล็กครับ ความสูงอันนี้ประมาณประมาณสัก
นี่
ห้าเมตร
สะอ่าฮะฮะครับ
ครับประมาณห้าเมตร
โอ้โหยอดเลยนะฮะนี่ทางเข้าโครงการของแสนสิริกันนะฮะครับผมครับอ่ะมีอะไรครับ
นะครับ ครับ ใช่ครับ นี่
โอ้โห
ครับ
โอ้โหนี่ฮะนี่ฮะ
วันนี้ครับ เราเอาไม้บังตาครับหน้าสามนิ้วครับมาติดตั้งเป็นลักษณะคือป้องกันแสง
ครับ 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 ครับ
นะครับ เข้าสู่ตัวอาคาร
ครับ
นะครับ
วางบนโครงข้าวเหล็กฮะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็น
ฮะ
ลักษณะก็คือนำไม้ระแนงมาติด บนโครงเหล็ก
ครับอืมโอ้โหนี่ฮะนี่ฮะ
ครับ
นี่เยี่ยมเลยครับ
ครับ
โอเคครับอ่ะต่อครับต่อครับ อ่าฮะอันนี้เป็นอันนี้เป็น อันอันนี้เป็นเอ่ออะไรฮะอันนี้คือเป็นการประยุกต์
อันนี้ ครับ อันนี้เป็นการประยุกต์ใช้ครับ
ครับ
นั่นคือเอาไม้พื้น
ครับ อ๋อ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 
นะครับไม้ตกแต่งพื้น
โอเค
ครับ
ไปไปดูข้างล่างด้วย
ครับ
ดูบนเก้าอี้ด้วยเออครับผม
ครับได้ทั้งสองอันเลยครับได้ทั้งสองอัน
ครับครับ ฮะ
นะครับ
ใช้ไม้พื้น Conwood หน้าสิบสองอ๋อโอเคข้างล่างข้างบนเลยโอเก๋ไก๋
ครับ ครับอีก
ก็นั่งทับไปบนนั้นเลยฮะฮะฮะ
ใช่ครับ ได้ได้ได้นั่งด้วยได้สัมผัสที่เท้าด้วย
ครับ ครับ
นะครับ ได้ทั้งสองที่
ฮะ
ครับ
นี่ก็ใช้รุ่นเออใช้อ๋อดีสองโอเคฮะหน้าสิบสองดีสอง
ไม้ตกแต่งพื้น ครับ หน้าสิบสองครับ
ครับเอ้ยอันนี้อันนี้เก๋นะอันนี้เก๋นะดูดูกลมกลืนไปเลยฮะ
ครับ สวย ครับ
ฮะความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้
ครับ
นะนะครับอ่ะท่านผู้ชมครับ <laughs> ขอพักอีกทีครับเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายยังมีอีกครับยังมีภาพที่อีกบอกแล้วมีภาพเป็นกระตากเลยล่ะครับสักครู่ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน Conwood มีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight ในวันนี้นะครับ อยู่กับคุณธวัชชัยผิวครามนะครับ เป็นผู้จัดการบริการเทคนิคของ Conwood นะฮะ หรือในอีกแนวหนึ่งถ้าตรงกับเรื่องที่เรามาคุยเลยเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นผู้จัดการเทคนิคติดตั้ง
ใช่ครับ
อ่านะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีภาพมาให้เราดูเยอะเลยนะฮะ เอาละครับ เอ่อ เพื่อประหยัดเวลาฮะ เชิญคุณธวัชชัยพาเราดูภาพต่อไปเลยครับ เชิญครับ
ครับ
อืม นี่เป็น ว้าว
อ่าอันนี้ครับ
อ่านี่นี่
เป็นไม้ระแนง
ครับ
นะครับเราจะเห็นภาพภาพด้านหนึ่งก่อนนะครับซึ่งเป็นตัวอาคาร
ครับ ครับ ครับ
นะครับด้านนี้ครับก็จะใช้
ฮะ ฮะ
ไม้ อ่าเป็นไม้ระแนงสามนิ้วนะครับติดตั้งนะครับ
ครับ
เป็นอีกดีไซน์หนึ่งครับที่สวยและงดงาม
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับ ตอบ
อ่านั่นก็ทางขวาฮะ
ครับ และส่วนทางขวาครับก็เป็นในเรื่องของ
ฮะ ฮะ
เอ่อก่อนลงสระครับก็เป็นลักษณะเหมือนกับ
อ่าครับ ฮะ
ล้างตัวก่อน
ใช่ครับ
ทำความสะอาดร่างกายก่อน
ครับครับ
นะครับก็ใช้ไม้หน้าสามนิ้วเนี่ยครับติดตั้ง
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ครับ
แต่อันนี้นี้เอ่อเอ่อสำหรับบางที่ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าจะทำให้มองไม่เห็นว่าใครอาบน้ำอยู่
อ๋อครับ
<laughs> เกิดเขาใส่บิกินงบิกินี่สวยเชียวโอ้ยนี่บังหมดเลยนะฮะ
อืมครับ ครับ
ครับ ไปภาพต่อไปเลยครับภาพต่อ
ครับ
โอ้
ครับ
นี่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 ฮะ
อันนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของ
ฮะ รั้วรั้ว
รั้ว
ครับ
นะครับ
ฮะ
รั้วเนี่ย
ฮะ
ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราเอาสินค้าเนี่ยลูกค้าเอาสินค้าอย่างเดียวมาติดก็จะไม่ค่อยสวย
ครับ
เพราะมันไม่มีดีไซน์
อืม
แต่วันนี้ครับเรานำไม้สองนิ้ว
ฮะ ฮะ ครับ
สี่นิ้วหกนิ้วนะครับติดสลับกันไปสลับกันมา
หกนิ้วฮะดูดิฮะ มาเรียง แจ๋วแจ๋ว
นะครับ
ทำเป็นไม้รั้วนะฮะ
สวยงาม นะครับ
ครับ อ่า อ่า ต่อครับ ต่อครับ นี่ นี่ นี่ก็สวยอันนี้ก็สวย
นะครับ อันนี้เป็นไม้ระแนงซึ่งมีขนาดหน้ากว้างสี่นิ้ว
ครับ ฮะ
นะครับ
ฮะ
เป็นลักษณะของประตู
ครับ
นะครับเลื่อนไปเลื่อนมาได้อย่างสบาย
ฮะ ฮะ
นะครับ
นี่ นี่นะ เป็นประตูเลื่อนเข้าสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ
นะครับ ครับ
อ่า เก๋มาก อันนี้เก๋มาก ครับ
ครับ
อ่า ต่อครับ ต่อครับ โอ้โห
นี่ นะครับอันนี้ทั้งหลังเลย
ฮะ ทั้งหลังใช่ไหม
ใช่ครับทั้งหลังเลย
ผมกำลังว่าจะถามคุณธวัชชัยว่านี่ทั้งหลังหรือเปล่า
นะครับ นะวันนี้ทั้งหลังเลยแต่วันนี้ครับจุดเด่นอยู่ที่เท้าแขน
อืม ฮะ คือ อ๋อไอ้ตรงตัววีเนี่ยนะเท้าแขนตัววีข้างหน้าเนี่ยนะ
อ่าเท้าแขน อ่าที่ตัว วี เนี่ยแหละครับอันนี้เรียกว่าเท้าแขน
ฮะ ครับ
นะครับเท้าแขนอันนี้ครับวันนี้เนี่ยลูกค้าได้สเปคมาเป็นกำกำหนดมาเลยว่าขอเป็นไม้พื้น
ฮะ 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 โอ้โห
นะครับ
ฮะ
อันนี้เป็นไม้พื้นไม้ตกแต่งพื้นใช่ครับ
ใช้ไม้พื้น ครับ
ติดตั้ง
ฮะ
ลักษณะก็คือตรงกลางเนี่ยเป็นโครงเหล็ก
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้
ฮะ
ไม้หน้าแปดครับติดตั้งบริเวณด้านข้างซ้ายและขวา
ลง ลงสีไม้นี่เลยนะฮะครับ
ครับ นะครับเหมือนไม้เป๊ะเลย
เป๊ะเป๊ะเลยเนี่ยมองมองมองอย่างนึกว่าเป็นไม้หมดเลยทั้งหลัง
ครับ นะครับ บางทีผมมองเองผมก็ยังคิดว่าเป็นไม้ไม้ธรรมชาติ
ครับ นั่น ติดตั้งเองนี่นะ
ครับ
<laughs> อ่ะต่อครับต่อครับ
นี่
อันนี้ก็เป็น
นะครับเป็นลักษณะรั้วนะครับเป็นรั้วลักษณะลายโมเดิร์น
ฮะ อ่า
นะครับใช้ไม้หน้าสองนิ้วเนี่ยครับ
ครับ
คือลักษณะถ้าเป็นภาษาช่าง
ก็ขัดแตะ
เขาเรียกตีขัดแตะ
ขัดแตะฮะขัดแตะแต่ใช้ไม้เล็กลงนะฮะถ้าเทียบกับอันก่อนหน้านี้ที่เห็น
ครับตีขัดแตะ ใช่ครับเล็กลง แล้วเพิ่มดีไซน์เข้าไปครับคือลักษณะช่องว่างเนี่ย
ครับ
ตรงกลางเนี่ยครับก็เล็กลงส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะกว้างมากขึ้น
ฮะ ฮะ ครับ
ครับ
ใช่ใช่
ก็สวย
ฮะสวยครับอ่าเอ้ยดูนี่ดีกว่าอันต่อไปเนี่ยอันต่อไปนี่นี่เป็นไงล่ะ
ครับ นี่ นะครับ
โอ้โห
ส่วนอันนี้ครับ
ฮะ
ตอบสนอง
ฮะ
นะครับเรื่องของกระจกก่อน
ครับ
กระจกเนี่ยเป็นลุคของแนวโมเดิร์น
ใช่ฮะใช่ฮะ
แนวคลาสสิกรับลุคไปข้างหน้า
ฮะ ครับ
แต่วันนี้ครับไม้ Conwood เนี่ยเป็นลักษณะ
ฮะ อ่า
แนว country
ครับ
วันนี้
เนี่ย
เราเอาสองสองอย่างครับมา match รวมกัน
เนียนเลยครับ บอกได้เลยว่าเนียนไปเลยครับเนี่ย
นะครับ ครับ
อ่า
สวยงามครับ
ครับ โอ้โหเนี่ยนะอาคารโมเดิร์นก็ไม่มีปัญหาครับใช้ได้ขอให้บอกมานะครับประยุกต์ได้หมดครับถึงบอกว่าดูวันนี้ต้อง
ครับ ครับ
think out of the box เลยนะครับ
ครับ
นะฮะอ่ะต่อครับต่อเลยครับเวลาชักไล่มาอันนี้ก็
อันนี้เป็นการประยุกต์ใช้ก็คือในเรื่องของไม้หน้าสองนิ้ว
พอแบบ ฮะ ครับ
นะครับลักษณะการเอาไปใช้นี่ก็คือติดบนกำแพงเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับติดบนกำแพงเลย
ครับข้างหน้าต่างข้างหน้าต่างท่านผู้ชมครับนะฮะ
ครับ ครับติดข้างหน้าต่างเนี่ยครับ
ครับโอ้สวยฮะสวยฮะ
ครับ
ครับอ่าเป็นไม้ไม้ Conwood หน้าสองนิ้วนะฮะ
ครับ
ต่อครับ ปึ๊บอ๋อโอเคอันนี้อันนี้ก็สวยฮะอันนี้
ครับ
ครับอันนี้อันนี้คุณหมวยก็พาผมไปดูของจริงแล้ว
<laughs> ครับ
ฮะอันนี้ก็ติดตั้งเอาไว้อยู่อันนี้สวยมากเลยนะฮะพูดถึงเราจะสัญ <laughs> สัญญาจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าอันนี้ก็ท่านสามารถสั่งเราทำแล้วก็เอาไปติดที่ออฟฟิศท่าน <laughs> ได้นะครับครับท่านท่านจะเลือกไม้
<laughs>
Conwood แบบไหนเลยก็ได้นะฮะแล้วใช้ข้อความนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
นะไปวางลูกค้าประทับใจนะครับ
ครับ
นะ <laughs> ครับก็อันนี้คือเอ่อตัวอย่างเอ่อจำนวนหนึ่งนะครับที่เราอยากจะเอามานำเสนอกับท่านถือว่าเป็นตอนที่หนึ่งก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงคุณเอคุณธวัชชัยก็จะคัด สิ่งเหล่านี้นะครับเพราะว่าในอีกตำแหน่งนึงคือเป็นผู้ที่ดูแลเรื่องเทคนิคการติดตั้งนี่เองเลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วเราจะมีซีรีส์ต่อๆไปให้ท่านได้เห็นภาพสวยๆเหล่านี้นะครับแต่เรียนว่าเมื่อท่านเห็นผลิตภัณฑ์ของเราแล้วกรุณาอย่าคิดแค่ว่าทำมาตามชื่อ
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เอาไปใช้งาน
ครับ
ขอให้ประยุกต์ให้มากๆมีไอเดียในการประยุกต์แค่ไหนอย่างไรบรรเจิดเลยครับทำให้เต็มที่แล้วท่านจะได้ออกมาอย่างนี้ที่ได้อย่างใจเลยนะครับรายละเอียดมากกว่านี้หรือต้องการจะติดต่อกับเราต้องการจะติดต่อกับคุณธวัชชัย
ใส่ไปได้เลย ครับ
เชิญครับหนึ่งเจ็ดสามสองกดสี่นะครับหนึ่งเจ็ดสามสองกดสี่นะครับน้องชมพู่คนนี้เขาจะเป็นคนรับสายชื่อชมพู่ป่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็จำไม่ได้แล้ววันนั้นเขาบอกมาทีนะ
ครับ
นะฮะน้องคนนี้ก็เป็นคนรับสายนะฮะแล้วก็ติดต่อกับเราได้เลยนะครับ หนึ่งเจ็ดสามสองกดสี่จำเบอร์นี้ไว้เลยครับ Conwood Call Center ครับ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับ คุณธวัชชัยผิวครามจาก Conwood และผมโอวาทลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าคุณธวัชชัยจะเอาภาพสวยๆอย่างนี้มาให้เราชมกันอีกนะครับวันนี้เราต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ได้เลยครับ ครับ